เพราะว่าพระคาถาเงินล้านนี่มีคุณอเนกอนันต์เช่นเดียวกัน บุคคลใดเจริญภาวนาอยู่เนี่ย บุคคลนั้นจะไม่รู้จักความลำบากยากจนเข็ญใจเลย แต่ด้วยต้องทำด้วยความเคารพในพระรัตนตรัย ไม่ได้ทำด้วยความโลภนะ ถ้าทำด้วยความโลภอยากมีเท่านั้นเท่านี้ ความโลภมันเป็นตัณหา มันก็ไปตัดความดีของพวกเรา ถ้าพวกเราทำด้วยว่าตั้งใจว่าเราทำเพื่อบูชาคุณพระรัตนตรัย บูชาคุณความดีของพระคุณหลวงพ่อเรา ที่ท่านให้พวกเราไว้ สิ่งใดที่จะเป็นของเราพึงได้พึงมีพึงเป็นไปเนี่ย ก็ขอให้ได้มีเป็นไปตามบุญวาสนาเร็วๆไวๆ ตั้งปรารถนาอย่างเนี้ย ก็ได้ผลมากมายมหาศาลเนี่ย เพราะว่าคาถาเงินล้านนี่ภาวนาแล้วทำให้บุญเก่ารวมตัว บุญเราทำให้กี่ภพกี่ชาติก็รวมตัวเข้ามา ทานบารมีกี่ภพกี่ชาติก็รวมตัวเข้ามา ให้มาส่งผลให้เร็วขึ้น สมมุติว่าเราจะรวยสักอายุ แปดสิบ ปี นะภาวนาดีขึ้นมาก็อาจจะ เจ็ดสิบ ปีก็ได้ ดีขึ้นมาอีกหน่อยก็ หกสิบ ปี ดีขึ้นมาอีกหน่อยก็ ห้าสิบ ปี ดีขึ้นมาอีกก็ สี่สิบ ปี ดีไม่ดีก็รวยในฉับพลันก็มี แต่เราเราต้องทำด้วยความเข้าใจ ไม่ได้ทำด้วยประกอบด้วยความโลภนะทำด้วยความเคารพในสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้มา ให้เกิดความสุขความร่มเย็นในชีวิต และพระคาถาเงินล้านเนี่ยคนที่ทำขึ้นแล้วจะไม่ตกอีก นะขอให้ทำให้ถึงจุดเข้าถึงคุณพระให้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดทำควบคู่กันกับการเท่าเข้าถึงคุณพระเนี่ย ถ้าจิตเราถึงพระด้วย พร้อมกับภาวนาพระคาถาเงินล้านแล้วไม่ ไม่สะดุดเลย คือจิตไม่หลุดไปคิดเรื่องอื่น มีความนิ่งสงบลงอยู่ที่องค์พระเนี่ย เราภาวนาจบเหมือนร้อยจบนะ อานิสงส์คือขนาดนั้นทีเดียว นะ ผลบุญจะรวมตัวขึ้นมาทันที แล้วคนที่ทำพระคาถาเงินล้านเนี่ยอย่าขาดทานบารมี ให้มันทำทานบารมีบ่อยๆ โดยเฉพาะสังฆทาน นะ ให้มันทำให้สม่ำเสมอ มีโอกาสทำตรงไหนได้ให้ทำเลย หรือว่าถ้าเราไม่มีเวลาไปวัดเราก็หาพานหาบาตรตั้งไว้ที่โต๊ะหมู่บูชาพระของเรา นะ เราทำงานเย็นกลับมาก็เอาปัจจัยใส่ในมือห้าบาทสิบบาทนะ ตั้งใจสวดภาวนาแล้วก็หยอดเอาไว้ว่าตั้งใจว่าเงินปัจจัยนี้จะทำสังฆทาน นะ เมื่อมีโอกาสก็นำไปทำสังฆทานนะ หรือว่าเต็มแล้วก็นำไปทำสังฆทานสักทีหนึ่ง อย่างนี้เท่ากับเราไม่ขาดทานบารมี แล้วก็ได้ทำทุกวันด้วย อานุภาพของพระคาถาเงินล้านก็จะบังเกิดผลอย่างมหาศาล คือคนเรานะ ชีวิตเนี่ยมันต้องประสบความสุขความคล่องตัว พอมีความสุขความคล่องตัวที่ดีแล้วเนี่ยการปฏิบัติธรรมจะก้าวหน้า อย่างรวดเร็วและว่องไวด้วย อันพวกคนพวกเราทุกคนที่ปฏิบัติคุณธรรมความดีอย่าคิดว่าการภาวนาคาถาเงินล้านเนี่ยทำให้เกิดความโลภ ไอ้ปกติพื้นใจคนมันก็โลภอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว มีใครบ้างในโลกใบนี้ที่ไม่ใช่พระอริยเจ้าแล้วไม่มีความปรารถนาว่า ไม่อยากได้เงิน อยากได้เงินทุกคนนะแม้แต่ว่าพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันท่านก็ยังอยากได้เงินเหมือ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 นกับพวกเราอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่าท่านไม่ไปลักขโมยใครท่านทำอาชีพสุจริตของท่าน เห็นไหม ก็ยังมีมีเหตุอย่างนี้จนถึงท่านพระอรหันต์แล้วนั่นท่านอย่างนั้นท่านไม่ไม่มาสนใจอะไรในเรื่องพวกนี้แล้ว อันยิ่งเป็นพระอรหันต์ไปแล้วนี่อานุภาพยิ่งยิ่งใหญ่เลยถ้าท่านมีคาถาท่านภาวนาคาถาเงินล้านนะใครดำรงตนได้หรือว่าทำเป็นคณิกาก็ได้รักษาอารมณ์เป็นพระอรหันต์ นั่นแหละจะเข้าถึงคุณพระได้จริงๆเพราะคุณพ่อท่านเคยบอกว่าถ้าจะเข้าถึงคุณพระจริงๆเนี่ยต้องทำตัวเราให้เป็นพระด้วย การที่เราทำตัวให้เราเป็นพระด้วยก็คือทำใจของเราให้ถึงอารมณ์ของพระโสดาบันในเบื้องต้น ซึ่งอารมณ์พระโสดาบันก็ไม่ได้มีอะไรยากให้คิดไว้เสมอว่าเราต้องตายแน่ศีลเราบริสุทธิ์ห้าข้อขึ้นไป ไม่สงสัยในคุณงามความดีของพระรัตนตรัยมีใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าทำอารมณ์ได้อย่างนี้แล้วก็คนจะเข้าถึงคุณพระได้ง่าย แล้วก็อานิสงส์ของคาถาเงินล้านก็เพิ่มพูนเลย นะแต่ว่าเราจะจับอารมณ์สูงสุดนึกถึงอารมณ์พระอรหันต์ก็ได้ว่าก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเป็นของไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกสิ่งทุกอย่างดับสลายหมดแม้ร่างกายนี้ก็ไม่สามารถดำรงตนอยู่ได้ ก็ไม่ใช่ของเราเหมือนกันในที่สุดก็ดับสลายหายไปไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรายึดถือไม่ได้สักอย่างเดียว ทำใจให้สบายยึดเอาอารมณ์พระอรหันต์แบบนี้ มีสังขารุเปกขาญาณ มีความวางเฉยในร่างกายจะเจ็บจะป่วยจะไข้ช่างมีเหตุให้รักษาเราก็รักษาไปหายหรือไม่หายก็ช่าง เกิดนิพพิทาญาณเกิดความเบื่อหน่าย ในการเกิดบนโลกไปที่เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมเราไม่อยากเกิดเพราะว่าเกิดแล้วก็ต้องมาเจอกับความทุกข์เวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น นะเราขอไปพระนิพพานอย่างเดียวทำใจเหมือนพระอรหันต์อย่างนี้แล้วภาวนาคาถาเงินล้านแล้วก็โอ้โห อานิสงส์ท่วมท้นท่วมท่วมเรียกว่าอานิสงส์ท่วมท้นกันแล้วกัน มหาศาลนะท่วมท้นมหาศาลเลยไหลมาเทมาทุกอย่าง อะไรที่ไม่เราที่เราปรารถนาสำเร็จหมดแม้ไม่ปรารถนาแต่ว่าสิ่งนั้นควรจะเกิดกับเราก็จะเกิดอย่างสมบูรณ์เลยไม่ต้องเรียกร้อง เนี่ยอานิสงส์เป็นอย่างนี้งั้นภาวนาพระคาถาเงินล้านก็ไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้แล้วก็ไปพระนิพพานได้เหมือนกันทุกคน ขอให้เราเข้าใจในการภาวนาเท่านั้นเองนะถ้าทุกคนทำอย่างนี้ได้แล้วก็คาถาเงินล้านเกิดผลทุกคนหมดเลยท่านทุกคนเราไปภาวนาก่อน ไม่ต้องไปเชื่อใครว่าภาวนาคาถาเงินล้านเป็นความโลภขัดคำสอนพระพุทธเจ้าคาถาเงินล้านคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะทุกบทพระคุณหลวงพ่อท่านก็ได้มาจากพระพุทธเจ้า ถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนแล้วภาวนาไม่มีขาดสรณคม นะไม่มีอะไรที่ไม่ไม่ เป็นเขาเรียกว่าขัดต่อการปฏิบัติธรรมก็แล้วกัน นะเป็นของดีทั้งนั้นนะให้เรามั่นใจว่าเป็นของพระพุทธเจ้าทำเพื่อบูชาคุณของพระองค์นะทุกอย่างจะสมบูรณ์หมดนะ ถ้าเราดำรงตนได้นะทรงอารมณ์อย่างพระอรหันต์ได้เราก็อันนี้สมบูรณ์พูนผลทุกอย่างอันนี้แน่นอนเลยนั้นใครที่ยังทำได้ไม่ดีนะก็ไปกลับไปตั้งใจทำนะกลับไปตั้งใจภาวนาให้เป็นจริงเป็นจังด้วยความเคารพแต่ว่าอย่าภาวนาจนตึงเกินไปเครียดเกินไป ตึงเกินไปเครียดเกินไปก็ไม่ได้ผลอีกบางคนตั้งจะเอาเท่านั้นจบเท่านี้จบนะแต่ว่าเครียด ถ้าเครียดแล้วไม่ดี ให้ทำแต่พอดีต่อความสบายใจแต่ว่าให้ทำสม่ำเสมอไม่ขาด อย่างนี้เป็นต้นนะแต่ไม่ใช่ว่าเริ่มหน่อยไม่สบายใจแล้วเลิกโอ้อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะว่าไม่ได้ผลอะไร เวลาจะฝึกเข้าคุณพระ นะภาวนาคาถาเงินล้านไม่ต้องตั้งจบไม่ต้องตั้งชั่วโมงก็ได้ ตั้งใจว่าเราจะนั่งภาวนาไปให้ถึงที่สุดที่เราจะสามารถทำสมาธินั้นได้ ถ้ารู้สึกว่าสมาธิเคลื่อนรู้สึกว่าฟุ้งซ่านเกินไปง่วงนอนเกินไป มีอารมณ์แทรกมากเกินไป แล้วเราค่อยคลายตัว ถ้าตั้งใจอย่างนี้สม่ำเสมอบางคนเป็นชั่วโมง เพราะว่าอารมณ์ของสมาธิการถึงคุณพระนี่มารกวนยากอยู่แล้ว อ่าพอเราทำไปเรื่อยไปเรื่อยถ้าเราไปจดจ่อว่าจะเอาเท่านั้นเท่านี้แล้วไปตั้งเวลาไว้มันก็คอยจะรอเวลาอีก จะเอาเท่านั้นเท่านี้จบก็คอยรอว่าได้กี่จบแล้วอย่างเงี้ยไอ้จิตมันก็มีความพวักพวน นะกังวลเนี่ยก็เลยไม่ไม่สดใสถ้าพอตัดกังวลได้สดใสแล้วก็อานุภาพเกิดหมดทุกคน สมบูรณ์พูนผล นะแล้วก็อีกประการหนึ่งฝากทุกๆคนที่ภาวนาด้วยเหมือนกัน ถ้าภาวนาได้ยังไม่เห็นผลมากอันดับที่หนึ่งเนี่ย ศีลของเราไม่บริสุทธิ์ สองใจของเราไม่หยุดอยู่กับพระ สามเราไม่ทำอารมณ์ นะ ให้ถึงคุณพระเช่นพระโสดาบันพระสิกขาคามีพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ ถ้าสามอย่างนี้ทรงตัวเราก็ อานิอานุภาพของพระคาถาเงินล้านเนี่ยสมบูรณ์พูนผลหมดไม่มีไม่ได้ผลได้ผลทุกคน เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยศีลไม่ดีนะนะพอจิตจะเข้าสมาธิเราก็ดีดออกแล้ว พอจะเริ่มสงบดีจะเข้าถึงคุณพระดีก็ดีดออกแล้ว บางคนเห็นพระแวบเดียวก็หายแล้วแต่ถ้าถ้าเราศีลเราบริสุทธิ์ดี จิตเราหยุดอยู่ที่พระก็จะมั่นคงด้วย เพราะจิตเราอยู่ที่มั่นที่ที่คุณพระมั่นคงแล้วอารมณ์ในการตัดกิเลสตัณหาอุปาทานก็จะสมบูรณ์ ทีนี้เราก็ภาวนาไปถ้าที่เราภาวนาไปแล้วเนี่ยถ้าจิตเราภาวนาจิตเราสงบมากขึ้นเขาตัดคำภาวนาไปเองอันนี้ เป็นผลดีด้วยนะ เราตัดคำภาวนาไปเท่าไหร่จิตเรานิ่งอยู่องค์พระเท่าไหร่ เราคลายสมาธิมาสองชั่วโมงก็เท่ากับทรงฌานในพุทธานุสติในคาถาเงินล้านสองชั่วโมง
อ๋อ
นั่นอย่างนั้นนะไม่ใช่ว่านั่งภาวนาไปจนสองชั่วโมงทุกทุกตอนไม่ขาดเลย อันนั้นก็มีอานิสงส์แต่ถ้าตัดขาดอานิสงส์มากกว่าเพราะกำลังฌานสูงกว่า เพราะเราสมาเราภาวนาไปภาวนาภาวนาไป พอจิตของเราเข้าสู่อารมณ์ฌานก็ยังภาวนาได้ช้าลง พอจิตของเราถึงฌานที่สองเนี่ย คำภาวนาหายเนี่ย ลมหายใจหายแล้ว แต่ว่านั่นได้ผลมหาศาลเลยนะ ทรงอยู่กี่ชั่วโมงเท่ากับทรง ถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเดี๋ยวก็ทรงในพุทธานุสติอยู่เท่านั้นเลย ทรงฌานในพุทธานุสติอยู่เท่าชั่วโมงที่เราฝึก ทรงอยู่ในพระคาถาเงินล้านเท่านั้นเลย ฉะนั้นพวกเราถ้าเข้าใจอย่างเงี้ยเราก็เอาไปฝึกนะ ขอยืนยันว่าภาวนาพระคาถาเงินล้านเนี่ยมีอานุภาพจริง เกิดผลจริง นะไปสวรรค์ได้จริง ไปพรหมได้จริง ไปพระนิพพานได้จริง ถ้าทุกคนทำถูกต้อง นะตามหลักที่พระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัฒสุขสอนไว้จริง ก็จะสำเร็จผลได้จริง เช่นกันทุกคน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายัง วิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายัง วิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายัง วิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายัง วิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายัง วิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายัง วิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายัง วิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายัง วิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายัง วิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ